โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ออกจับจ่ายซื้ออาหารบริโภค เตรียมจัดเลี้ยงเฉลิมฉลองวันฮารีรายอ บรรยากาศช่วงเช้าที่ตลาดสดรถไฟยะลาเป็นไปอย่างคึกคัก บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างนำละซอหรือขนมจีน รวมถึงระแซตูปะหรือข้าวเหนียวต้มสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นอาหารของชาวไทยมุสลิม ที่ใช้รับประทานกันในช่วงเทศกาลวันฮารีรายอ มาวางขายเป็นจำนวนมาก โดยมีพี่น้องชาวไทยมุสลิม เดินทางออกมาจับจ่ายซื้อหาอาหารดังกล่าว รวมทั้งผักผลไม้ ขนมหวานต่างๆ เพื่อเตรียมไว้จัดเลี้ยงครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง ในวันเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายอ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองยะลา คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สถานที่จอดรถ พร้อมรักษาความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ซึ่งในช่วงเย็นของวันนี้ สำนักจุฬาราชมนตรีกำหนดให้ดูดวงจันทร์ เพื่อประกาศวันตรุษอีดิลฟิตรี หรือวันฮารีรายอของชาวมุสลิม หากมีผู้เห็นดวงจันทร์ในวันพรุ่งนี้ ชาวมุสลิมก็จะออกมาเฉลิมฉลอง โดยประกอบอาหารจัดเลี้ยง และร่วมละหมาดอีด เนื่องในวันฮารีรายอปอซอ ฮิจเราะห์ศักราช 1435 ค่ะ มหาวิทยาลัยหอการค้าประเมินเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังจะขยายตัวได้ถึง5% คาดตัวเลข GDP ปีนี้อาจโตเกิน2%นายธนวัฒน์ พลวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่า เศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลัง มีแนวโน้มขยายตัวได้4-5% เพิ่มขึ้นจากครึ่งปีแรกเนื่องจากสถานการณ์ในประเทศมีเสถียรภาพมากขึ้น และส่วนราชการสามารถจัดทำงบประมาณปี 2558 ได้ ทำให้โครงการลงทุนต่างๆของภาครัฐเดินหน้า ส่งผลให้เศรษฐกิจมีโอกาสฟื้นตัวจากการลงทุนของภาคเอกชน รวมถึงการท่องเที่ยวจะปรับดีขึ้น ขณะที่การส่งออกเชื่อว่าจะปรับดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก โดยคาดว่าจะส่งออกจะมีการขยายตัวได้ร้อยละ 3 แต่ภาครัฐจะต้องดูแลอัตราการแลกเปลี่ยนไม่ให้ผันผวนมากจนเกินไป หรือเคลื่อนไหวในกรอบ 31 บาท ถึง 31 บาท 70 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยศูนย์พยากรณ์ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะขยายตัวมากกว่าร้อยละ 2 แต่จะเติบโตถึงร้อยละ 3 ได้หรือไม่นั้นยังต้องรอการประเมินสถานการณ์ในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนที่จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศก่อน ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ ชาวมุสลิมในอินเดียเตรียมฉลองเทศกาลอีดิลฟิตรี อันเป็นการประกาศวันสิ้นสุดของการถือศีลอด ในขณะที่เดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมกำลังจะสิ้นสุดลง ชาวมุสลิมในเมืองศรีนคร รัฐจัมมูแคชเมียร์ และในเมืองอื่นๆ รวมทั้งกรุงนิวเดลีของอินเดีย ก็กำลังเตรียมกันจะจัดฉลองเทศกาลอีดิลฟิตรี ซึ่งมีขึ้นเป็นระยะเวลา 3 วัน ภายหลังการถือศีลอด โดยมีผู้คนพากันออกมาจับจ่ายซื้ออาหารและข้าวของอื่นๆ ในตลาดและร้านค้ากันอย่างคึกคัก เทศกาลอีดิลฟิตรีจึงถือเป็นโอกาสดีสำหรับเจ้าของร้านค้าที่จะเพิ่มยอดขายในช่วงนี้ โดยร้านขายขนมได้เตรียมอบขนมล่วงหน้าเป็นเวลาหลายวัน เพื่อผลิตขนมหวานออกมาให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วนี้ค่ะ กลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ